สามสิบปีผีอาฆาต เรื่องจาก The Ghost Radio เล่าโดยคุณตูน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อสองสามปีก่อน คุณตูนทำงานขับรถทัวร์ให้กับบริษัทอู่รถแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่ หลังจากที่รับวิ่งงานต่อเนื่องกันมานาน รถที่ขับประจำก็ได้เวลาเข้าศูนย์ตรวจเช็คระยะและซ่อมบำรุง ก็ได้ถูกพี่วิทย์ ลูกพี่ที่รู้จักกันโทรศัพท์มาชวนให้มาช่วยขับรถ พาเยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนใต้ขึ้นมาทัศนศึกษา ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ด้วยความที่เป็นศิษย์สอนขับรถกันมา คุณตูนจึงตอบรับคำชวนและได้พาเจ้าเบล เด็กรถของตัวเองติดรถมาช่วยกันด้วย โดยคุณตูนรับหน้าที่ขับรถช่วงกลางคืน ที่ต้องวิ่งข้ามจังหวัด ส่วนพี่วิทย์จะทำทัวร์และขับช่วงกลางวัน เมื่อคุณตูนขับรถขาขึ้นจากใต้มาถึงป้อมตำรวจ ชุมชนช่วงอำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นเวลากลางดึกแล้ว เกิดปวดฉี่ขึ้นมา แต่ขณะนั้นเกิดฝนตกหนัก จึงได้รีบจอดณจุดนั้นเพื่อทำธุระส่วนตัว ก็ได้สังเกตเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่ง ยืนหลบฝนอยู่ จึงได้เข้าพูดคุยและเชิญชวนให้ติดรถมาด้วย พระรูปนั้นจึงขอติดรถมาลงยังจุดที่พอพ้นฝน ตลอดเส้นทางก็ได้มีการพูดคุยกัน คุณตูนสังเกตว่าหลวงพี่รูปนี้เป็นพระที่น่าเลื่อมใสศรัทธามาก ทราบชื่อสั้นๆว่าหลวงพี่จ๊ะ เมื่อขับมาถึงจุดพักรถที่จังหวัดชุมพร ก็ได้จอดแวะพัก และหลวงพี่จ๊ะก็ขอลงธุดงค์ต่อ แต่ก่อนจากไปท่านได้พูดคุยสั่งสอนพี่วิทย์ ลูกพี่ของคุณตูนอยู่นานเรื่องเวรกรรม และได้ยื่นขวดน้ำให้กับพี่วิทย์ เพื่อให้ล้างหน้าเพื่อชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี คณะของคุณตูนก็ได้เดินทางต่อ เพื่อท่องเที่ยวสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี และได้มาหยุดพักค้างคืนที่กรุงเทพมหานคร โดยคุณตูนและลูกพี่ ได้หยุดพักสองคืนเนื่องจากคณะทัวร์ได้เช่ารถตู้ไปเที่ยวกันต่อ คืนที่สองของการพัก คุณตูนถูกสตาฟทัวร์ชักชวนตั้งวงดื่มกัน เนื่องจากคิดว่าวันรุ่งขึ้นยังพักอยู่ คุณตูนก็ได้ดื่มไปเล็กน้อย แต่สักพัก พี่วิทย์ก็ได้เดินมาหาและบอกว่า มีรถของที่อู่เดียวกันหม้อน้ำแตกที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทำให้ได้รับคำสั่งต้องไปรับลูกค้าเพื่อเข้ากรุงเทพ เช้ามืดวันนี้พี่วิทย์จึงมาชวนคุณตูนให้นั่งรถไปเป็นเพื่อนกัน เมื่อขับรถไปได้สักระยะ พี่วิทย์ก็บอกให้คุณตูนไปนอนพัก เพื่อให้คลายส่างจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ จู่ๆคุณตูนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาบนรถว่า ถ้ามึงแน่จริง มึงก็ถอดประคำแล้วลงมาจากรถสิวะ คุณตูนก็ตื่นขึ้นมาดูพบว่ารถจอดอยู่ ไม่เห็นพี่วิทย์ เจ้าเบลก็สงสัยว่าหายไปไหน แล้วก็เจอพี่วิทย์ยืนอยู่ด้านข้างรถ เหงื่อออกเต็มใบหน้า พี่วิทย์บอกว่า
ถ้าไม่มีคนโทรตามตอนเช้าค่อยเดินทางกันดีกว่า
แต่ขณะนั้นเถ้าแก่ก็ได้โทรมาตาม เร่งอยู่ตลอด จึงต้องทำตามหน้าที่ คุณตูนจึงรับอาสาจะขับรถเอง เพราะระยะทางอีกไม่ไกลก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว แต่เพราะดื่มมาถ้าถูกตำรวจจับ จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน พี่วิทย์จึงตัดสินใจขับเองแต่ให้คุณตูนและเจ้าเบลนั่งเป็นเพื่อน ห้ามหลับเด็ดขาด รถทัวร์ของพี่วิทย์ขับออกจากมอเตอร์เวย์เบี่ยงลงถนนเส้นบ้านบึงมุ่งหน้าสู่อำเภอแกลงได้สักระยะ สามสิบ กิโลเมตร ถนนช่วงกลางดึกมีรถน้อย พี่วิทย์จึงเปิดไฟสูงเป็นระยะ ช่วงสุดแสงของไฟ คุณตูนได้เห็นร่างร่างหนึ่งอยู่สุดปลายแสง วิ่งออกมาจากข้างทางเมื่อรถขับเข้าไปใกล้ ก็วิ่งหลบเข้าข้างทาง เป็นแบบนี้อยู่สามครั้ง จนครั้งที่สี่ ก็เห็นชัดว่าเป็นหญิงสาวรูปร่างอวบ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า พอรถจะถึงก็วิ่งหลบเข้าข้างทางอีก คุณตูนไม่รู้ว่ามีคนอื่นเห็นด้วยหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าพูด และนึกภาวนาในใจ ขออย่าให้มีใครทัก จนครั้งที่ห้า เจ้าเบลก็ได้ทักขึ้นมา
เฮ้ยพี่ตูน ใครอะมาวิ่งเปลือยอยู่ข้างหน้า
ทันทีที่ทัก ร่างร่างนั้น เปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นเดินช้าๆ เหมือนรอรถ จนเมื่อรถวิ่งเข้าไปใกล้ จึงได้เห็นชัดเจนขึ้น พี่วิทย์ก็ทักขึ้นมาว่า
นั่นอะไรน่ะ
ทันทีที่ทักไป ผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดโผล่ขึ้นมาเกาะอยู่บนกระจกหน้ารถทันทีพี่วิทย์จึงเสียหลักในการควบคุมรถ รถจึงเบี่ยงลงทางซ้าย คุณตูนจึงรีบหมุนพวงมาลัยกลับทางขวา ทำให้รถทัวร์พลิกคว่ำลงข้างทางทันทีพี่วิทย์คนขับได้รับบาดเจ็บมากที่สุด ไหปลาร้าและซี่โครงหัก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าเบลจมูกหัก ส่วนคุณตูนเพียงแค่ฟกช้ำเล็กน้อย ได้กลับบ้านเร็วที่สุด พี่วิทย์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู นานถึงยี่สิบกว่าวัน เมื่อแพทย์ให้ย้ายออกมาอยู่ห้องพิเศษ แฟนพี่วิทย์ก็ได้เดินทางมาเฝ้า โดยคุณตูนเป็นคนไปรับและขับรถพามา จากใต้มาถึงโรงพยาบาลก็เป็นเวลาเกือบเกือบสามทุ่ม เมื่อเดินหาห้องพักของพี่วิทย์จนเจอป้ายชื่อหน้าห้อง ทันทีที่คุณตูนชะโงกหน้าดูทางช่องหน้าต่าง หน้าห้องพักผู้ป่วย ก็ต้องผงะออกมา เมื่อได้เห็นว่ามีผู้หญิงยืนเปลือย กำลังยืนกระทืบหน้าอกของพี่วิทย์อยู่แต่แฟนแกกลับเห็นและเข้าใจไปว่าพยาบาลกำลังปั๊มหัวใจพี่วิทย์ และก็กำลังจะเข้าไปหา คุณตูนจึงรีบคว้ามือแฟนแกออกมา และชวนแฟนแกให้ไปตามพยาบาลมาดู เมื่อพยาบาลตัวจริงมาถึงแฟนแกก็หน้าซีด แล้วสงสัยว่าที่แกเห็นนั้นคืออะไรคุณตูนจึงเปลี่ยนเรื่องและแนะนำให้ชวนพระมาทำพิธีสวดให้ในตอนเช้า เมื่อรุ่งเช้าจึงพากันไปยังวัดใกล้ๆ และรอจนพระฉันเช้าเสร็จ ก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้พบกับหลวงพี่จ๊ะที่เจอกันที่สุราษฎร์ หลวงพี่ก็ได้มารดน้ำมนต์ให้พี่วิทย์ที่โรงพยาบาลคุณตูนก็ออกไปส่ง หลวงพี่สั่งไว้ว่าถ้าพี่วิทย์ดีขึ้นแล้วให้พาไปหาหลวงพี่ที่สุราษฎร์ และกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า
บุญต่อบุญ ชีวิตต่อชีวิตนะโยม
ต่อมาอีกสี่สิบกว่าวัน พี่วิทย์ก็อาการดีขึ้นหมออนุญาตให้ย้ายกลับไปรักษาตัวที่ใกล้บ้านได้ คุณตูนก็ได้ขับรถมารับพี่วิทย์และแฟนแก ซึ่งต้องผ่านถนนเส้นเดิมเพื่อเดินทางกลับบ้านที่ใต้ พี่วิทย์ได้แวะตลาดและซื้อเตาถ่าน เมื่อขับรถผ่านใกล้จุดที่ประสบอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำ พี่วิทย์ได้สั่งให้จอดรถและทำในสิ่งที่คุณตูนกลัวที่สุด คือจุดไฟเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งผีตนนั้น ที่ทำให้แกเจ็บเจียนตาย และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ มีจิ้งจกสองตัวหล่นลงไปตายในเตา ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีต้นไม้ คุณตูนจึงรีบชวนพี่วิทย์กลับ เมื่อขึ้นไปบนรถพี่วิทย์จึงบอกว่า มีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เมื่อสามสิบปีก่อนที่พี่วิทย์ยังไม่ได้ขับรถทัวร์ แต่ยังขับรถฮีโน่สิบล้อหัวยาว วิ่งรถถนนเส้นบ้านบึงแกลง เส้นนี้สมัยก่อนยังเป็นถนนสองเลนแคบๆ คืนนั้นตอนกลางดึกแกขับรถอยู่ ก็เห็นผู้ชายสองคนกำลังวิ่งไล่กวดผู้หญิงเปลือยคนหนึ่งอยู่ข้างทาง ผู้หญิงคนนั้นก็โบกมือเหมือนจะขอความช่วยเหลือ พี่วิทย์แกเห็นแต่ก็ไม่กล้าจอด เพราะกลัวว่าจะเป็นเรื่องผัวเมีย แกบอกว่าแกมาทำงานเลี้ยงลูกเมีย แกไม่อยากยุ่ง จนตอนเช้าพี่วิทย์ก็กลับไปทางเส้นเดิม ก็เห็นรถตำรวจมาจอด และมีรถติดเต็มถนน จึงลงไปดู ก็เห็นผู้หญิงคนที่เปลือยเมื่อคืน นอนตาย ตำรวจกำลังพิมพ์ลายนิ้วมือเธออยู่ หลังจากนั้นต่อมาอีกสามปี พี่วิทย์ยังขับรถฮีโน่ ก็มาถูกผีผู้หญิงตนนี้หลอก คงเพราะภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนที่สติจะเลือนหายไป คือรถของพี่วิทย์ แสงไฟหน้ารถที่ราวกับความหวังสุดท้าย เขาอาฆาตที่ไม่ยอมจอดลงมาช่วยเขา และเป็นเหตุผลว่า ทำไมตอนที่ผีผู้หญิงกระโดดเกาะกระจกรถทัวร์ พี่วิทย์จึงเห็นว่าเขาใช้หัวกระแทกกระจก ในขณะที่คนอื่นเห็นแค่เกาะกระจก จึงเป็นที่เข้าใจว่า ทำไมแกจึงกลัวมากเมื่อต้องขับผ่านถนนเส้นนี้ หลังจากนั้นคุณตูนจึงได้พาพี่วิทย์ไปหาหลวงพี่จ๊ะเพื่อต่อชะตา ผีผู้หญิงตนนี้เป็นที่พูดกันมากในหมู่รถทัวร์รถสิบล้อและรถเทรลเลอร์ เมื่อต้องผ่านถนนเส้นนี้กลางดึก แต่กลับไม่เคยมีรถเก๋งหรือกระบะ ได้เจอผีตนนี้เลย